เซ้งร้าน แผงค้าขาย ส่งต่อกิจการในจังหวัดเชียงใหม่ สื่อสังคมในกลุ่มกาดนัดเชียงใหม่ และกลุ่มเซ้งร้าน ขายสินค้ามือสองภาคเหนือ จากการเฝ้าติดตามตรวจสอบของทีมข่าว พบความเคลื่อนไหว เซ้ง ขายสิทธิ์ ขายกิจการ อาทิ ร้านอาหาร ร้านเสริมสวย โรงแรมขนาดเล็ก หอพัก โฮสเทล เกสต์เฮาส์ แผงค้าขายตามกาดนัด และรูปแบบเหมาซื้อสินค้า แถมร้านในเชียงใหม่ อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงปัจจุบัน จากการสอบถามตามที่แจ้งหลายแห่ง ส่วนใหญ่ระบุว่ายอมขายขาดทุน เพราะส่วนหนึ่งลูกค้าจะหันไปสั่งซื้อของทางออนไลน์ การเปิดหน้าร้านแบบนี้สู้ร้านตามเพจตามเฟซบุ๊กไม่ได้ กระแสตลาดความนิยมของลูกค้าไปแบบนั้น ก็อาจเป็นเหตุผลที่เซ้งร้านหันไปเจาะลูกค้าในตลาดออนไลน์ ยอมรับว่าธุรกิจค้าขายสินค้าออนไลน์แย่งลูกค้าเยอะ ประกอบกับเป็นช่วงหน้าฝน คนกินคนเที่ยวลดลง การใช้จ่ายรอบคอบขึ้น จึงมีการประกาศเซ้งส่งต่อกิจการกันมากแบบนี้สักระยะ ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน